ครั้งที่ ยี่สิบหก วันที่ ห้า ธันวา หกแปด Ep สอง บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพัมมชัยยะประสิทธิภวันตุเตชยชยะธรณีธรณีอุทธีอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยาคะคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชพลนรจีชัยชัยยาคัมภีรโสมพี นาเคนทนาคีปีศาจภูตการีชัยชัยทุนนิมิตตาโรกีชัยชัยยาสิงคีสุธาธานมุขชาชัยชัยยาวรุณมุขาสาตาชัยชัยยาจัมปาทินาคากุรคันตกาชัยชัยยาคัจคนนตุรงสุกาละผู้ชงสีหาพยากติปาชัยชัยยาวรุณมุขายาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณสุทธินรดีชัยชัยยาสุขาสุขาชีวีชัยชัยยาธรณีตะเลสทาสุชัยยา ชัยชัยยาธรณีสารตินสทาชัยชัยยามังกราชลัญญาภวัคเค ชัยชัยยาวรุณยักเขชัยชัยยาลักขเสสุสุรภุชเตชา ชัยชัยพัมเมนทคนาชัยชัยยาราชาธิราชสาชัยชัยชัยยาปทวิงสัพพังชัยชัยยาอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยยามเหสุโรมเหสุโรหาโรหารินเทวาชัยชัยพัมมาสุรักโขชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมาระวิอินโทจะเท อินโทจะเวนเตยโยจะกุเวโรวรุโนปิจาอัคคิวายโย จะปาชุนโหกุมารโรทตารัตตโกอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยลาโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเต เชนะชัยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาพัมมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยตถานาคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมารัสสะจะปาปิมะโตปาลาชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสพพัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยโสชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสะปะพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุทิตังสุขโนสมหุตโตจะสุยิตัง ธัมมจาริสุปทาขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกัมมังปณิธิเตปทาขีนา ปทักขิณานิกตวานรพันตัตเทปทักขิเนเตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหาสัพเพหิยาติพิสุนันตุพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังลาคันตุ ชินสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโลกาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเลนตุสัพเพ เลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอนากาปินทิกาสาอาราเมตาละโคภควาภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตาลีกโลนติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิส อภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานีกโรนติสัพเพ สังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุทชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภัชติ วิภัวิวิวรติวิภัชติอุตตานีกโรนติสัพเพธัมมานัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตปาติตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวาคะเมยยะนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง <coughs> ยะตีตัมปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตัง <coughs> สิ่งใดสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิทานุรูหะเย <coughs> ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจมาตปังโกณฑัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสยา มากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันติตังตังเวภัทเทกรัตโตสีสันโตอาจิกเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็น ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวเรา ว่าตนของเรา อุทวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปิ มรณะปริโยสานัง <coughs> เมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง <coughs> ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ จุโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนองทับ ปะทวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังยิวาประดุจดังท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตทังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขาร ทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจามริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมสระ นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิกตาทีคายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพ สัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุ อาจาริยุปชายาสุขีสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพ สามาตินังสมิชันตุโว บทสวดบทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทวิหารมันทะเลเถราจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจันทสัมภวา สังเสสชาตาทโวปปาติกานิยานิกังธัมโมลังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุ สังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควาอัฏฐายะจหิตายะจาอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยยามะ ธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายาสัตตานังสมิตังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะ จะอัตละชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนราชาโนปชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนคถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจาเมหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังตันตุสัทธายาสีรังลาคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคถาโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชระคังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากทุกข์ โศก โรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งพระองค์สม คำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ